ลองจินตนาการถึงเครื่องบินขับไล่ที่เบาราวกับเหยี่ยว เร็วดั่งสายฟ้าและแม่นยำราวกับศิลปะการล่านี่คือ JAS 39 Gripen อัศวินแห่งเวหาที่ถือกำเนิดจากดินแดนแห่งหิมะ สวีเดนไม่ได้สร้างมันเพื่อโจมตี แต่เพื่อปกป้องเพื่อยืนหยัดเพื่ออิสรภาพ และเพื่อแสดงให้โลกรู้ว่าขนาดไม่ใช่ทุกสิ่ง เมื่อหลายสิบปีก่อนโลกถูกปกครองโดยเครื่องบินรบขนาดยักษ์ F-15 Su-27 มิราจเหล่านี้คือสัญลักษณ์ของอำนาจแต่สวีเดนเลือกทางที่ต่างออกไป พวกเขาต้องการเครื่องบินที่สามารถขึ้นบินจากถนนหลวง บำรุงรักษาได้ง่ายมีความยืดหยุ่นและต่อกรกับมหาอำนาจได้ Gripen ไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ของเทคโนโลยี มันคือปรัชญาแห่งการบินเครื่องยนต์ RM12 ของมันพัฒนาจาก General Electric F404 สามารถพามันพุ่งทะยานถึงความเร็วแมท 2 หรือประมาณ 2,400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงระยะทางปฏิบัติการกว่า 4,000 กิโลเมตรเมื่อเติมเชื้อเพลิงเต็ม ความสามารถในการขึ้นลงจากสนามบินเล็ก หรือแม้แต่ถนนในป่าคือสิ่งที่ทำให้มันพิเศษ เมื่อคุณนั่งในห้องนักบินของ Gripen มันไม่ได้รู้สึกเหมือนเครื่องบิน แต่มันเหมือนคุณใส่ปีกหน้าจอดิจิทัลเต็มรูปแบบระบบควบคุม HOTAS และระบบรวบรวมข้อมูลจากเรดาร์กล้องอินฟราเรดดาวเทียมทุกอย่างถูกรวมไว้ให้คุณเห็นสนามรบทั้งหมดในภาพเดียว Gripen ยังเป็นเครื่องบินที่เงียบในสนามรบ แต่น่ากลัวที่สุดมันมีเรดาร์ Raven ES05 แบบ AESA สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ระยะไกล และยังสามารถรบกวนเรดาร์ของศัตรู ปล่อยสัญญาณรบกวนและทำให้ตัวเองหายไปจากสายตา นี่คือสิ่งที่เรียกว่าการรบสมัยใหม่ ไม่ใช่แค่ยิงกันอย่างเดียวแต่ต้องหลอกล่อซ่อนตัวและเอาชนะด้วยข้อมูล ประเทศต่างๆ ทั่วโลกเริ่มหันมามอง Gripen อย่างจริงจังไม่ใช่เพราะมันถูกกว่าเท่านั้น แต่เพราะมันใช้ได้จริง ทั้งไทยฮังการีสาธารณรัฐเช็กแอฟริกาใต้และบราซิลต่างเลือกใช้ Gripen เป็นเครื่องบินหลัก ในไทย Gripen เป็นหัวใจหลักของกองทัพอากาศทดแทน F5 ที่ใช้มาหลายทศวรรษเครื่องบินเหล่านี้ถูกประจำการที่ฐานทัพอากาศอุตภเปาและทำหน้าที่ปกป้องน่านฟ้าของชาติได้อย่างสมศักดิ์ศรี ที่บราซิลพวกเขาไม่เพียงแค่ซื้อแต่ยังร่วมผลิต Gripen รุ่น E F ซึ่งถือเป็นการถ่ายโอนเทคโนโลยีระดับสูง เป็นการซื้อที่เปลี่ยนจากผู้บริโภคเป็นผู้ร่วมสร้าง และทำให้บราซิลมีศักยภาพในการพัฒนาเครื่องบินรบของตนเองในอนาคต สิ่งที่น่าประทับใจที่สุดคือความสามารถในการบำรุงรักษาที่ง่ายมาก เพียงทีมช่างไม่กี่คนใช้เวลาสั้นๆ Gripen ก็พร้อมกลับขึ้นบินอีกครั้งเหมาะกับประเทศที่ไม่ได้มีงบประมาณทางทหารมหาศาล แต่เหนือสิ่งอื่นใด Gripen ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นจากความกลัว มันถูกสร้างขึ้นจากความรักความรักในเสรีภาพ ความสงบและความมุ่งมั่นในการปกป้องบ้านเกิด คุณเคยเห็นเด็กน้อยยืนมองเครื่องบินรบบินผ่านหัวไหม ดวงตาที่เต็มไปด้วยความฝันเสียงคำรามของเครื่องยนต์ไม่ใช่แค่เสียงของเหล็กและเชื้อเพลิง แต่มันคือเสียงของความหวัง Gripen คือเสียงนั้นมันคือเหยี่ยวเงียบแห่งเวหาที่พร้อมปกป้องท้องฟ้าของเราในทุกยาม แม้ว่าโลกจะกำลังเข้าสู่ยุคของโดรนและ AI แต่มนุษย์ก็ยังต้องการบางสิ่งที่จับต้องได้ และ Gripen ยังยืนอยู่ตรงนั้นพร้อมเสมอที่จะปกป้องด้วยความแม่นยำฉลาดและความไว้วางใจ เครื่องบินลำนี้ไม่เคยพ่ายแพ้ในการซ้อมรบ ไม่เคยหยุดพัฒนาและไม่เคยหันหลังให้กับพันธกิจที่มันถูกสร้างมาเพื่อ หากคุณเชื่อว่าความกล้าไม่จำเป็นต้องใหญ่โต หากคุณศรัทธาว่าอิสระควรถูกปกป้องด้วยสติปัญญา หากคุณเคยเงยหน้ามองท้องฟ้าและสงสัยว่าใครกำลังปกป้องมัน คำตอบนั้นอาจคือ Gripen หากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแชร์ให้เพื่อนของคุณได้รู้จักกับเครื่องบินที่เงียบที่สุด แต่ทรงพลังที่สุดในยุคนี้ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวถัดไปของวีรบุรุษแห่งท้องฟ้า